สวัสดีครับ วันนี้พบกับ Sahay hnan นะครับ Sahay hnan ซองปืน The holster นะครับ วันนี้พบกับชุดสุดคุ้มนะครับ ชุดสุดคุ้มของ SIG P365 นะครับ ในชุดมีอะไรบ้าง 1. ซองปืนนะครับ 2. ซองแม็ก ชุดนี้ในราคา 1,800 บาทนะครับ 1,800 บาทยังไม่รวมค่าจัดส่งนะครับ ในชุดมีอะไรบ้าง ดูตัวซองครับ แรกๆ ซองที่ได้ไปแรกๆจะมีอาการแน่นนิดนึงนะครับ ตามสไตล์ของหนังนะครับ เดี๋ยวมันจะเข้ารูปเองสักระยะนะครับ ดูตัวหนังนะครับ ตัวซองนะครับ ด้านในเป็นหนังของซองปืนนะครับ ด้านในเป็นหนังแกะนะครับ เป็นหนังแกะนุ่มสำหรับ ผิวปืนนะครับ ไม่เป็นอันตรายต่อผิวปืน นะครับ แล้วก็ ซองแม็กอีกหนึ่งชิ้นนะครับ ซองแม็กหนึ่งชิ้น นะครับ ชุดนี้ 1,800 บาทนะครับ สนใจทักสอบถามเข้ามาตามLine ID นะครับ หรือตามเพจ Facebook นะครับ เพจ Facebook ก๊อป ชื่อเพจนะครับ ไปลงใน Facebook แล้วก็ค้นหานะครับ สนใจสอบถามได้นะครับ ขอบคุณครับ